แล้วขับแล้ว
นอนกลางคืน
ขับเลือดออกแล้ว พญานาคหกหัวนั่น นอนนอนนอน นอนนอนนอนเอา ลากขาออกไป
หนูว่าได้ไหม
ได้
ได้ไหมค่ะ
พอ เอามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ กับมีดหมอหลวงพ่อกลวยคล้องไว้
ที่บ้านพญานาค
เอายืดขาไปยืดขาออกไป
เจ็บครับเจ็บ
เฉพาะพี่คนเนี้ยทำเพิ่มอีก300นะ แยกออกเลย ไม่เป็นไรเขียนอันเดียวก็ได้แต่ทำเพิ่มอีก300
โดนล็อกไว้ เอาจริงไม่ปฏิเสธ
ขออนุญาตลงไปเวียทานทุกท่านเลยนะ
เป็นผอที่โดนของตัวเอง น้องเป็นกะเหรี่ยง อยู่กลาง อยู่กลาง
ผมก็ไม่ได้มีอะไร ผมก็บอกเสร็จแล้ว
สามตัว แล้วแต่ พญานาค ก็เนี่ยตามที่ท่านจด
เอาไปหมดแล้ว
แต่เขาไม่เป็นตัว
แล้วนะ เอา ค่อยลุกนะ ดี เดินเลยเที่ยงแล้ว
ไป ก็ตามไปให้เขา
เงิน
เขาที่
เอาเดินไป
เป็นกุศลและขอให้กลับ
เป็นไง โล่งไหม
เรา
รู้สึกเบาขึ้นค่ะ
0 ถึง 100 ร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จาก
ที่มัน
ก็ประมาณ70-80ค่ะ ทีแรกมาก็
ใครที่ทำที่ไว้แล้วก็ย้อนกลับ
หนักหัวแล้วก็จุกตรงหน้าอก หายใจไม่โล่งอะค่ะ แล้วก็ตื้อๆหัวตลอด
ให้หายนะขอให้หายนะ
กลางคืนนอนไม่ได้ค่ะ นอนไม่หลับ คือจะจุกเหมือนอะไรแทงเข้าไปแป๊บแป๊บแป๊บที่ หัวใจอะค่ะ สองข้างเลย กลางคืนไม่ค่อยได้นอนนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้นนะคะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
มันก็เก็บอาการเวลาปวดอะค่ะ ก็ทานยาเป็นๆหายๆอะค่ะ
เป็นมานานแล้วยัง
นานแล้วค่ะ
ถูกใจไหม
โล่งใจค่ะ
อ้าว happy แล้วนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ้าวของออกมา